สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้จะเป็นขนาดจอ เก้า นิ้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นจอพร้อมกล้อง สามหกศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้อัตโนมัตินะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นภาพรอบคันรถของเราละค่ะ แล้วก็กล้องนี้ก็จะโชว์เป็นกล้องถอยนะคะ หรือเราต้องการจะดูตอนขับรถแบบนี้ค่ะ ให้เข้ามาที่แอป สามหกศูนย์ นะคะ เราจะสามารถ ดูได้เลยค่ะ กดดูด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาได้หมดนะคะ หรือเราจะดูกันเป็นแบบ สาม ดี ก็ได้ค่ะ เลือกตรงนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็น สาม ดี ค่ะ ตอนนี้จะดูได้รอบคันรถนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีรถได้ค่ะ เข้ามาที่การตั้งค่าแล้วก็ Car Model นะคะ แท็กสไตล์ก็เปลี่ยนได้นะคะ สีรถก็เปลี่ยนได้ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแอปที่ลงไว้ให้นะคะ จะมีแอป YouTube Van นะคะ จะเป็น YouTube แบบมีโฆษณานะคะ ตัวนี้ การทำงานขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะคะ รุ่นนี้จะค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ของจอพร้อมกล้องรอบคันค่ะ ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ เคลียร์แอปกดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดล้างทั้งหมดจะเป็นการเคลียร์แอปนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมเข้ามาที่ Play Store ได้เลยนะคะ ลงทะเบียนผ่าน Gmail ค่ะ นี่ก็จะมีแอป เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะคะ จะเป็นช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า นะคะ ตอนนี้ให้กดทดลองฟรีได้เลยค่ะ ทดลองฟรีค่ะ กดช่องสาม เอช ดี หรือเราต้องการเลือกช่องไหนกดได้เลย
และคุณแม่ก็ได้ไปพักผ่อนที่อังกฤษตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ก่อนที่จะบินกลับไทยเพียงวันเดียวก็ต้องเผชิญกับข่าวเศร้านี้ ซึ่ง
กดกลับนะคะ เพื่อเปลี่ยนช่อง ตามเขาก็จะโหลดตามความเร็วอินเทอร์เน็ตเรานะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์สอบถามได้ที่ Line แอดนะคะ แอดไซน์ คาแคมโคเรียค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ